โอเค
ก็ยังไงนะครับ ขอให้นะครับสุขสันต์วันเกิดน้องอั๋นนะครับรุ่นน้องเรานะครับก็ยังไงขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จนะครับแล้วก็เรียนจบไวๆมึงไปเรียนบ่อยๆนะเรียนบ่อยๆเออแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทางวงดนตรีทางอัลบั้มไวๆแล้วกันครับ
อ่า อ่า ไม่ได้ไปเรียนมาเกือบเดือน เอาโอเคครับขอบคุณครับผม
Happy birthday to you.
เอ้าไอ้เหี้ย โอเค ขอบคุณ ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณแขกทุกท่านครับยังไงวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบเจอได้อีกวันครับพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้เราไม่เจอกับดับเบิลคอปเตอร์นะจ๊ะเจอกับซิสเตอร์เข็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้นะจ๊ะ